สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ วันนี้นะคะเก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับ NextGenEverest นะคะ รุ่นสปอร์ตขับ สอง นะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเอง และสำหรับวันนี้ลูกค้าซื้อแพ็กเกจเสริมเพิ่มด้วยนะคะ เป็นแพ็กเกจนะคะ ช่วยขับขี่อัจฉริยะนั่นเอง วันนี้ราคาค่าตัวน้องสุทธิสำหรับรุ่นนี้นะคะ รวมแพ็กเกจเสริมแล้วนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนค่ะ สี่หมื่นสองพัน บาทนั่นเอง เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันนะคะ วันนี้ว่าสุดหล่อคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างค่ะ เริ่มจากด้านบนเลยอะคริลิกที่เห็นอยู่นะคะคำว่า Everest ตรงนี้ค่ะ บนฝากระโปรงมีมากับรุ่นนะคะ Everest Sport อยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ติดเพิ่มเนาะมาจากโรงงานเลย แต่ที่เพิ่มเติมค่ะก็จะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้านั่นเอง กระจังหน้านะคะเป็นทรง Raptor ค่ะ และมาพร้อมกับตัวอักษร F O R D แบบนี้ วันนี้คุมโทนเท่ๆดุๆเข้มๆแบบนี้ก็จัดไปเลยค่ะสำหรับสีตัวอักษรที่เป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวกระจังเลย แต่พี่ๆท่านใดต้องการเลือกสีตัวอักษรเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะ ไฟหน้าค่ะเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะคะ และมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light ตัว C แสงสีขาวด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวระบบ Auto High Beam ด้วยค่ะ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะค่ะ แล้วก็กันชนหน้าค่ะ ชายกันชนนะคะ ตัวนี้สวยงามมากเลย สีเดียวกับตัวรถดำเงาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ระบบของน้องนะคะ ด้านหน้าเพิ่มแพ็กเกจแล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเตือนกันชนด้านหน้าค่ะ และมีระบบเบรกอัตโนมัติรวมถึงระบบตรวจจับคนเดินค่ะ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะคะ จากโรงงานเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้น เวลาเจอสถานการณ์ฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเอง มาต่อที่ด้านข้างตัวรถบ้างค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะสำหรับตัว เอเวอเรสต์เขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ มาต่อที่สุดหล่อบ้าง สำหรับวันนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกเปลี่ยนล้อหล่อมากเลย เป็นล้อนะคะ เค เอ็ม ซี ขนาดรอบวง ยี่สิบ นิ้วค่ะ จับคู่กับยาง บี เอฟ นะคะ เค โอ ทู ซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ สวยงามมากๆเลยกำลังดีเลยนะคะ แล้วก็แก้มข้างค่ะ ครีบระบายความร้อน กระจกมองข้างค่ะ สีเดียวกับตัวรถเลย ไฟเลี้ยว กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ไฟส่องสว่างข้างตัวรถ แล้วก็ราวหลังคาค่ะ นี่ สีดำนะคะสำหรับสปอร์ตก็เน้นจุดตัดกับสีรถก็จะเป็นสีดำนั่นเอง กันสาดค่ะ เลือกติดเป็นกันสาดแท้เลยนะคะ ของทาง Ford ค่ะ มือเปิดค่ะ มีสีดำเงานะคะ รวมถึงระบบ Smart Keyless ค่ะ บันไดข้าง Everest Sport เป็นสีดำทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะคะ มีร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นค่ะ สำหรับช่วงท้ายค่ะ ด้านล่างนะคะ ช่วงล่างเขาจะเป็นวัดลิงก์นะคะสำหรับรุ่น Everest ค่ะ ก็จะไม่เหมือนรุ่นอื่นเลยเนาะ แล้วก็สำหรับไฟท้ายค่ะเป็น แอล อี ดี Signature ค่ะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ มีคาดท้ายและมีอะคริลิกคำว่า Everest แบบนี้เลยค่ะ มีกล้องนะคะ ฝาท้าย นะคะ ก็สามารถเปิดแบบ hand free ได้นั่นเองค่ะ มีอะคริลิกคำว่าสปอร์ตที่ฝาท้ายแบบนี้ค่ะ มีเตือนกันชนนะคะ ด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านใดถ้าสนใจนะคะสำหรับรถอเนกประสงค์นะคะ เจ็ด ที่นั่ง แล้วไม่ว่าจะมีรูปแบบการตกแต่งแบบไหนนะคะ หรือต้องการรับชมเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ และโทรปรึกษาพูดคุยได้เลยสำหรับในส่วนของโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้ตามช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ และเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมของ NextGen Everest และ NextGen Ranger ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้นะคะ รับชมแล้วฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย